พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่
ะ
แซ่บ
แซ่บพา
บพา
พาซ่
ซ่า
ซ่า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
โอ้โหทำไมวันนี้เราสามคนใส่สีชมพูคือแบบสดใสมากเลยอ่ะ
เออน่ารักไงน่ารักไงวันนี้
เหมือนบาร์บี้
เอ้ยกำลังเป็นเทรนด์
กำลังเป็นเทรนด์เนาะแต่วันนี้ค่ะแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมแน่นอนนะคะเป็นเตาอเนกประสงค์
ต้อง
3 in 1 นะคะใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆก็อย่าลืมสแกน
ครับ
QR Code เข้ามาค่ะ
อืม
ส่วนบุชค่ะวันนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ห้องครัวเนาะ
อืม
อ้าวไปไหนแล้วเนี่ยวันเนี้ย
ไปอีกแล้วเขาไปเหนือค่ะวันนี้จะพาไปชิมอะไรเนี่ยช่วงหน้าห้ามพลาดเนาะ
ไปเหนือ
ค่ะ
เออ
แต่วันนี้ค่ะโอ้โหใครอยากได้กางเกงชั้นในซาบีน่าแท้
อุ้ย
นี่
มาอีกแล้ว
โปรดีมาใช่ไหม
มาอีกแล้วจะบอกว่าซาบีน่าเนี่ยโปรเขาดีจริงๆนะ
เออ
ถ้าไปซื้อห้างเนี่ยแอบเสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่าราคาจะไม่ได้แบบนี้ค่ะวันนี้นะ12ตัว
เพราะอะไร อืม
พันเดียวเนี่ย
เก้า เออ
มีทอน
อ๋อ 1,000มีทอน
โอ้ได้ ตั้ง 12ตัว
12ตัวไม่พอค่ะส่งให้ฟรีอีก
นี่
ถ้าไม่ซื้อวันนี้เสียดายนะ
อืม
ถูกต้อง
โอ้โหทำไมทีมงานเหมือนแบบว่าเตรียมกด
เริ่มลุกลี้ลุกลนแล้วเริ่มหยิบโทรศัพท์มาแล้วรอแล้ว
ใช่ไหมอะ
พร้อมกันนะคุณผู้ชมนะ
ถูกต้องค่ะแต่วันนี้ค่ะข้างหน้าเราโหคุณผู้ชมค่ะอยากชวนไปมากเลยอะ
ครับผม อืม
ไปกินบุฟเฟ่กันบุฟเฟ่ร้านนี้นะบอกเลยว่าโหมันมีทุกอย่าง
จริง
เป็นนานาชาติก็มี
รวบรวม เออ
ซูชิอาหารจีนโอ้โหแบบทุกอย่างของ
ครบเลย
หวานคือครบและที่สำคัญถ้าพาคุณแม่ไปนะ มีโปรเด็ด
อายา
จะมีอะไรบ้างไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
อิ่มอร่อยได้ไม่อั้นกับบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่ The Emerald Coffee Shop จัดเต็มอาหารนานาชาติหลากหลายสไตล์ ทั้งเอเชีย ยุโรป รวมไปถึงอาหารไทย และไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ บุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดที่ยกมาทั้งทะเล ทั้งกุ้งแม่น้ำเผา หอยนางรม กั้งกระดาน และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาด กับบุฟเฟ่ต์ซูชิที่มีให้เลือกทานแบบจุใจ ทั้งซาชิมิปลาฮามาจิ ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ซูชิฟัวกรา เทปันยากิ ทานข้าวแล้วก็ต่อด้วยของหวาน ที่มีให้เลือกทานทั้งขนมไทย เบเกอรี่ เค้ก และอีกมากมาย เรียกได้ว่าอิ่มครบจบในที่เดียว วันนี้ยกมาให้พิสูจน์ความอร่อยกันในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณขวัญเรือนผอ.ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงแรม The Emerald ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญเรือนค
สวัสดี
ะ
รับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ขวัญค่ะพี่ขวัญช่วยบอกจุดเด่นของบุฟเฟ่ที่ห้องอาหารนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
อืม
ไฮไลท์ของเราก็คือเป็นอาหารนานาชาตินะคะ
อืม
อืม
มีทั้งไทย ยุโรป เอเชีย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็วัตถุดิบของเราเนี่ยเป็นพรีเมียมด้วยนะคะห
อ๋อ
ลากหลายรายการเลยค่ะ
นำเข้าหลายรายการเพราะฉะนั้นในครอบครัวเราอยากจะกินอะไรมาที่นี่ที่เดียวคือครบ
ใช่ค่ะ ครบเลยค่ะค่ะ
นี่ไม่ต้องทะเลาะกันเลยคราวนี้อยากทานอะไรมีหมด
ค่ะ ใช่
อืม
อยากทราบราคาสำหรับบุฟเฟ่ต์เนี่ยเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ 1,299 บาท จาก 1,700 บาทค่ะ
อันนี้เน็ตไหมคะ
เน็ตค่ะ ราคาเน็ตเลย
เน็ตแล้วและเห็นบอกว่ามีโปรเฉพาะสิงหาด้วย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตลอดเดือนสิงหานะคะ มา 4 จ่าย 3
โอ
นะคะ
อืม้
ก็คือ
ก็ ได้ทุกวันนะคะ ยกเว้นวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ
อ๋อยกเว้นแค่ 2วัน
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
เท่านั้น
เออ
ตลอดเดือนสิงหา
ใช่ค่ะ เพียงโทรหรือว่าจองล่วงหน้าได้ทุกช่องทางของโรงแรมได้เลย
นี่
แต่เอาตรงๆเลยครับบุฟเฟต์มีเวลาจำกัดไหมครับผมไม่ค่อย
นะคะ
อืม
ชอบเลยเวลาไม่พอ
อันนี้นั่งได้ตั้งแต่ห้องเปิดยันห้องปิดเลยนะคะ
ฮะ
4 ชั่วโมงเต็มๆค่ะ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ
โอ้โฮถูกใจคุณพ่อคุณแม่เลยอย่างเงี้ย
โอ้โฮ แม่ผมชอบแน่นอนชอบเมาท์พ่อ
ค่ะ
อืม
ไงเขาก็จะคุยนานเขาสนุกของเขา
อา นี่เมาท์แม่แล้วเราอะ
เมาท์แม่ด้วยวันนี้ว่าแล้วที่สำคัญดังนั้นเริ่มให้เราหน่อย
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
เมนูที่ไปแล้วต้องทาน
เออพอเป็น
ก็คือของจุดเด่นของห้อง coffee shop ของเรา
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็จะมีเป็นขาหมูสูตรในตำนานเลยนะคะ
อ๋
แล้วก็มีติ่มซำที่อยู่ข้าง
อค่ะ ค่ะ
อืมแล้ว
หน้า
อาที่เราเห็นตอนนี้คือข้าวต้ม
ก็มี
ข้าวต้มปลากระพง
ปลากะพงใช่ไหมคะ
โอ้โฮ
ค่ะ อันนี้
โอ้โฮ
recommend นะคะ เป็นเราจะทำให้ชามต่อชามเลย แล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
น้ำซุปกลมกล่อมมาก
ไม่ได้เป็นหม้อ
ไม่เลยค่ะ
ทำชามต่อชาม
เราลวกให้ใหม่ๆชามต่อชามเลย
แล้วดูเนื้อปลากะพงเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
ขาวๆเนียนๆอื้อ
เนาะแล้วก็ยัง
ค่ะ
ฮือ
มีที่เป็นติ่มซำใช่ไหมคะติ่มซำแล้วก็ขาหมูอันนี้
ติ่มซำค่ะใช่ค่ะ ขาหมูในตำนานอันนี้ 30 ปีแล้วค่ะ สูตรของ
โอ้โฮ
The Emerald Coffee Shop เองค่ะ
อร่อยมาก
นี่
ใช่ค่ะ
ฝน confirm ได้เลยเพราะว่ากินมาแล้ว
เวลาโอ้ขอบคุณมาก
นี่
อร่อย
เลยค่ะ
การันตีผู้ชิมแล้วนะครับผมน่าทานมาก
มากๆค่ะ อ้อ อันนี้หมวดอาหารจีน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ทีนี้มาใครชอบซีฟูดบ้าง
อืม
ซีฟู้ดของเราเป็นซีฟู้ด on ice นะคะก็
ยังไงครับ
ค่ะ
พระเอกก็จะเป็นหอยนางรมค่ะ
โอ้โฮ
อืม
นะคะแล้วก็มี Rock Lobster เป็นกั้งกระดาน
ค่ะ
อืม
นะคะ มีกุ้งนะคะ มีหอย
โอ้โฮ
โอ้
หอยหวาน
นี่
นะคะสารพัด
สารพัดสารพัดอาหารทะเลซึ่งนำเข้าเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วัตถุดิบเรานำเข้า แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ไม่ทานแบบเย็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เรามีแบบนึ่งร้อนให้ด้วยค่ะนะคะ
นี่เนาะ
ก็สามารถเลือกตักได้
อ๋อ
แล้วแต่ว่าอยากทานแบบเย็นก็ได้หรือว่าแบบร้อนก็ได้
นะคะ แบบร้อนก็ได้ใช่
นี
แล้วก็
ค่ะ
่
น้ำจิ้มซีฟูดแซ่บๆฝนเห็นแล้วข้างหน้ามีแบบให้เลือกเยอะเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ เครื่องเคียงครบเลยค่ะ ครบถ้วนทุก
ค่ะ
โอ้โฮ
อย่างเลยนะคะ
นะ
น่าทานมากนะรวมถึงเมนู
ค่ะ
Fine Dining
อื
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับวันนี้นำมาเยอะเลย
เรามี Carving Station 7 วัน 7 เมนูนะไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำกันเลย
กันเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรานำตัวอย่างมานี่ก็จะมี
ลิ้นวัวก่อนได้ไหมฮะนี่เลย
ลิ้นวัวซูวีค่ะเป็นซอสพริกไทยนะคะ
โอ้ อันนี้เสิร์ฟไม่อั้นนะคะ
เสิร์ฟไม่อั้นอันนี้ทุกอย่างที่ดูนี่คือ all you can eat เลยค่ะ
โอ้โฮ
นี่
ทานได้ไม่อั้นเลย
เท่าไหร่เท่ากัน
แล้วก็เห็นบอกว่าทำใหม่สดทุกจาน
ใช่ค่ะเราเสิร์ฟจานแบบนี้เลยนะคะมีตกแต่งจานแบบนี้เลยทุกท่านจะได้
ค่ะ สวยงาม
แล้วที่เห็นอยู่นี่คือเนื้อออสเตรเลียใช่ไหมครับเมื่อสักครู่
รับอย่างนี้เลย ค่ะค่ะเนื้อออสเตรเลียค่ะ
โอ้โฮ แล้วก็มี
แล้วก็ยังมีสปาเกตตี
ค่ะมีสปาเกตตี้แล้วก็มีซุปเห็ดทัฟเฟิล
โอ้โฮ
นะคะ
อืม
หอมมากซุปเห็ด Truffle
ใช่กลิ่นหอมจริง
ค่ะ
เนาะ
โอ้โฮนี่คือสำหรับเมนู Fine Dining ที่ไม่ซ้ำกัน7วัน7
แล้วค่ะ
อา
เมนู
ใช่ค่ะแล้วก็มีตัวข้างหน้านี่ก็จะเป็นตัวแซลมอน
นะฮะ
อ
นะคะแซลม
แซลมอนด้วย
า
อนค่ะ
นะฮะ
แล้วก็พาสต้าเราก็จะมี หลากหลายหน้านะคะมี3หน้าให้เลือกนะคะ
ค่ะ ไม่ซ้ำกันแน่นอนแต่ละวัน
ไม่ซ้ำกันเลือกได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าทางนี้เป็นเทปันยากิไหมคะ
อืม
ค่ะอันนี้จะเป็นส่วนของญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ครับ
คะซึ่งมาจากห้องอาหารญี่ปุ่นไดอิจิค่ะ
โอ้โฮเริ่ม
อืม
นะคะ
ต้นด้วยเนื้อวากิวแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะวากิวชิ้นเป้งๆเลยค่ะข้างหน้าเลยค่ะ
โอ้ แบบนี้เลยแล้วตอนที่ไปที่ร้านจะใหญ่อย่างงี้ไหมครับ
ใหญ่อย่างนี้เลยค่ะจานไซส์นี้เลยค่ะแบบนี้
แบบนี้เลย
แล้วคิดดูสิร้อนๆนะเขาเพิ่งทำมาให้ใหม่ๆอะคุณผู้ชม
เลยค่ะ ค่ะจานต่อ
ใช่
อื้อฮือ
จานนะคะ
รวมถึงกุ้งเผา
กุ้งเผาด้วยค่ะนะคะ
แหม
แล้วก็อีกตัวที่
น่าทานดูสิครับ
recommend เลยก็จะเป็นหัวปลาแซลมอน
อ
มาทั้งหัว
ต้มซีอิ๊วมาทั้งหัวเลย
า
โอ้โฮน่ากิน
มีกลุ่มลูกค้าชอบนะบอกตรงๆหัวปลาแซลมอนเพราะ
แล้วก็
อืม
ว่าทานแล้วมันจะหวาน
ใช
ค่ะ
่
อร่อยทานเพลิน
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
แล้วก็มี
ซูชิไหมคะซูชิ
ซูชิ
ซูชิซาซิมิค่ะอันนี้เราก็จัดเซตมาแบบรวมมาให้ดูเลย
ซาซิมิ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะ
นี่อันนี้ฟัวกราใช่ไหมคะเนี่ยที่เห็นอยู่ตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ
ที่บอกเป็นไฮไลต์หรือเปล่าครับเนี่ยตัวนี้
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นพระเอกอีกหนึ่งตัวของห้องอาหารญี่ปุ่นเรานะคะ
โอ้โฮ
จำกัดชิ้นต่อคนไหมครับเนี่ย
ไม่จำกัดค่ะ
เหมือนกันเท่าไรเท่ากัน
ทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ
ตลอด4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงค่ะค่ะ
อืมทำไมดีขนาดนี้
ตายไปแล้ว
ค่ะเพียงแต่ลูกค้านำเบอร์โต๊ะนะคะเอา
อืม
ค่ะ
มาวางไว้แล้วเดี๋ยวเราทำให้ใหม่ๆคำต่อคำเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะเลย
พรีเมียมจริงๆ
พรีเมียม
รวมถึงที่อยู่บนเรือนี้คือซูชิหน้ารวม
เนาะ
หน้ารวม
อืม
แล้วก็ยังที่สำคัญฝั่งนี้ด้วย
สารพัน ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือแบบซาชิมิ
ซาซิมิ
ซาซิมิซึ่งเดือนนี้ไฮไลท์ของเราคือปลาฮามาจิค่ะ
โอ้นี่ฮา
โอ้โ
นะคะ
มาจิชิ้นใหญ่
ฮ
เนื้อเขาจะแบบแดงชมพูน่าทานมาก
ๆ โอ๊ยน่า
ถ้า
แล้วก็เนื้อ
กินมาก
ไปทาน
นุ่ม
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะปลาฮามาจิดูสิ
ถ้าไปทานแยกคำผมบอกเลยราคาแพงนะ
ใช
ใช่
แต่
่
ค่ะ
นี่คือรวมอยู่ในบุฟเฟต์
และไม่อั้น
ใช่ค่ะไม่อั้น
ไม่อั้น 1,299 บาท
ค่ะ
อะทีนี้มาเรื่องของขนมหวานกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีขนมอะไรบ้างคะ
ขนมของเรามีทั้งไทยทั้งเทศนะคะก็
ค่ะ
ครับ
คือขนม ถ้าเป็นพวกเบเกอรี่ต่างๆก็เป็นหน้าต่างๆเราก็จะมีสารพันอันนี้แค่เป็นส่วนเสี้ยวเดียวที่
เสี้ยวเดียวเท่านั้น
เรานำมาโชว์ให้นะคะจริงๆถ้าไปเจอที่หน้าร้านเนี่ยจะเยอะกว่านี้
อ๋อ
อาบรรดาเค้กทั้งหลายมีครบ
นี่ บานอฟฟี่เอยเค้กหน้าสตรอเบอรี่เอย
ค่ะ
อืม
โอ๊ยแต่ละอย่างน่าทานทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ก็รวมอยู่ในราคา1,299 ด้วยเช่นเดียวกัน
209 บาทใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ตัวที่ขนมที่เป็นของทอดตัวนี้อันนี้ตัวนี้ก็หาทานยากนะคะเป็นกาลาจี
อืม นี่
กาลาจีนะคะของเรายัง
ผู้ใหญ่ชอบเราก็อย่าว่าแต่ผู้ใหญ่เลยเราก็ชอบเหมือน
ของ
ใช่ทานตอนร้อนๆผมบอกเลยว่า
กัน
ค่ะ
นุ่มอร่อย
เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อร่อยครับ และที่สำคัญเห็นว่ามี
เค้กวันแม
เค้กวัน่แม่
ม
ใช่ค่ะก็พอดีใกล้ใน
วันแม่แล้ว
เทศกาลวันแม่นะคะเราก็เลยมีจัด
ครับ
เค้กวันแม่มาให้คุณลูกได้สั่งล่วงหน้า
อืม
ให้คุณแม่ได้นะคะใน
เออ
อืม
ราคาปอนด์ละ499 บาทเท่านั้น
ปอนด์ละ
ราคาไม่
เอง
490
แพงด้วยแล้วสวยมากๆเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็สั่งล่วงหน้าเรามี เป็น Danish
ค่ะ
ให้ด้วยนะคะเป็น
นี่
cinnamon Danish นะคะ
นี่
เอาแบบนี้เลยผมว่าวันแม่เนี้ยหลายคนอยากไปแต่เห็นว่า
ให้ด้วย
ค่ะ
มีโปรสำหรับวันแม่ด้วยมีอะไรครับ
ใช่ค่ะ ของคุณแม่นะคะทานฟรีนะคะถ้าจองครบ4ท่านนะคะรวม
ค่ะ
อืม
คุณแม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่จะได้รับขนมโมจิ
อ๋อ
ทุกท่าน
ไส้
ทานด้วย
เลย
คัสตาร์ด
ไส้คัสตาร์ดค่ะใช่ค่ะเป็นครีมคัสตาร์ดค่ะก็จะเป็นไส้สีฟ้าซึ่งตรงกับวันแม่วันแม่เรา
อืม
ค่ะ
เน้นสีฟ้า
เพราะปกติวันเสาร์เนี่ยเขาจะไม่ได้มีโปร4จ่าย3
นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพิเศษเสาร์นี้ที่จะถึงคือเป็นวันแม่
วันแม่ค่ะ
พาคุณแม่ไปทานกันได้เพราะว่าเห็นบอกว่ารับรองได้ถึง300ท่าน
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมขาโทรจองก่อนดีกว่าเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอเลยเนาะ
ใช่ นี่ตามเวลานะครับ6โมงถึง4ทุ่มทานยาวๆไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
มากค่ะพี่ขวัญ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวตามพี่บุชไปแอวที่จังหวัดแพร่กันนะคะแล้วก็โปรเด็ดของซาบีน่าค่ะ12ตัว990บาทเท่านั้นเดี๋ยวกลับมาช็อปกันค่ะ
พลาซ่า พลาซ่า
ตอนนี้เราอยู่กับคุณแยมพิธีกรจากโอช้อปปิ้งค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะสวัสดีค่ะคุณแพม
ดีค่ะคุณแยมโอ๊ยเห็นหน้าคุณแยมปุ๊บรู้เลยต้องมีของดีมาแนะนำแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ แน่นอนผู้หญิงอย่างเราต้องแนะนำของดีให้กันค่ะ
อืม
แล้ววันนี้มากับแบรนด์ดังซาบีน่า
อืม โอ้โฮ
เป็นกางเกงชั้นในรุ่นใหม่ล่าสุดที่น้องใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์
อา
รุ่นนี้เขาเน้นผ้าที่ดีคือใส่แล้วสบายจริง ๆ เขาจะพูดเสมอว่าสบายเหมือนไม่ได้ใส่อะไร
ค่ะ อืมอุ๊ยชอบแบบนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้จัดไปเลยค่ะกับซาบีน่ากางเกงชั้นในรุ่นนี้
ค่ะ
Seamless Panty เอาโปรโมชั่นไปก่อนเลยไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะ
วันนี้ตัวเดียวย้ำนะคะคุณผู้ชม 390 บาทคุณสามารถไปหาซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าซื้อที่แซ่บพาซ่าราคาต้องแซ่บกว่าเดิมจากตัวละ
อืม ค่ะ อืม อุ๊ยยังไงคะ
390 บาท เหลือแค่ตัวละ 82 บาท 50 สตางค์
โอ้
และเราจัดให้เป็นเซ็ตใหญ่แพ็คใหญ่ 1 โหลไปเลยค่ะซื้อ 4 ฟรี
โอ้โฮ
8 จัดไปเลย 12 ตัว ได้สีเนื้อ
อืม
6 ตัว สีดำอีก
ค่ะ
6 ตัว รวมแล้ว 12 ตัว 1 โหลพอดีราคาเต็มอยู่ที่ 4,680 บาท ไม่ต้องจ่าย เอาราคาพิเศษไปจากแซ่บพาซ่าเหลือ 990 บาทเท่านั้น และที่สำคัญโทรให้ทัน 90 สายนะคะไม่คิดค่าจัดส่งค่ะ
ค่ะ แนะนำ
นี่อยากรู้คุณสมบัติเขาหน่อยว่ารุ่นนี้พิเศษยังไง
ค่ะ รุ่นนี้ไม่มีตะเข็บด้านข้าง เพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมใส่นะคะ มาดูการยืดหยุ่นกันนะบริเวณขอบเอวหรือด้านข้างเนี่ยมันจะไม่มีอะไร
อืม
fix ล็อกเลย
อา
มันจะยืดได้สูงสุดแบบนี้
ค่ะ
ว้าว
เห็นไหมคะ ยืดได้เยอะมาก
สบายเลย
แต่หลายคนงงว่าอ้าวยืดแบบนี้ไม่มียางยืดหรอทำยังไง
อืม
รุ่นนี้ใช้เนื้อผ้าทบกันค่ะ
อ๋อ
แบบนี้แต่เนื้อผ้าเขาอะมันเป็นเนื้อผ้ายืดหยุ่นสูงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้ยางยืดเลยแต่ว่าแบบนี้สบายกว่า
ก็ไม่เจ็บเอวด้วย
ไม่รัดผิวไม่รัดเอวแล้ว
ไม่เป็นรอย
พุงก็ไม่ปลิ้นและด้านข้างขาไม่เจ็บค่ะคุณแพมลองดูนะมาจับดูเลยค่ะว่าไม่มียางยืด
อืม อืม
อืม
เออมันไม่มียางยืดจริง
มันก็เลยนุ่มกว่าสบายผิวกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ด้านข้างนี่แหละค่ะที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยคือปกติจะเห็นด้ายเย็บตรงนี้
เออมันจะเป็น
ใช
รุ่นนี้ไม่มี
ขอ่บเลยใช่ไหมคะไม่ม
ไม่มีตะเข็
ไร้
ี
บ
ตะเข็บเพราะฉะนั้นยืดหยุ่นสูงไม่ต้องเจ็บไม่ต้องคันไม่ต้องรัดอีกแล้ว
อืม
อาอืม
แบบนี้ รุ่นนี้เขาก็เลยเน้นเก็บแก้มก้นให้หมดให้มิดแบบนี้เวลาหันมาด้านหลังเนี่ยก้นจะกลมสวยแบบนี้เลยวันนี้ตัวเดียวย้ำนะคะคุณผู้ชม390
ค่ะ
บาทเหลือแค่ตัวละ82
อืม
บาท 50 สตางค์
โอ้โฮ
และเราจัดให้เป็นเซ็ตใหญ่แพ็คใหญ่1โหลไปเลยค่ะซื้อ 4ฟรี8จัดไปเลย12ตัวราคาเต็มอยู่ที่
โอ้โฮ
4,680 บาทไม่ต้องจ่ายเอาราคาพิเศษไปจากแซ่บพาซ่าเหลือ990 บาทเท่านั้นสำหรับทางบ้านที่บอกว่า
อ๋อ
free size จริงไหมรีบสั่งนะคะจะหมด90สายแล้วสะโพกยืดได้สูงสุด41นิ้วคุณดูนะคะ
อา แล้วตรงขาอะคะได้ไหมมันยืดไหม
สบายมากเห็นไหมมันยืดแบบนี้เลยมันยืดได้แบบนี้เลยคือเหมือน
โอ้
โอ้สุดๆโอ้โฮ
แป้งโรตีเลยคุณมันสบายมากนะคะผ้ายืดอย่างเดียวไม่พอเน้นการระบายอากาศด้วย
อืม ยังไงคะ
อืม
บริเวณตัวนี่ก็คือแห้งไวและบริเวณเป้าสำคัญมากสำหรับผู้หญิงค่ะคุณผู้ชมรุ่นนี้สังเกตที่ผ้าซับเป้าเขาจะทอเป็นการทอถี่เว้นห่าง
อืม ค่ะ อืม
อ
อามันจะไม่เหมือนตรืงนี้เนาะผ้า
ม
ค่ะเพื่อเป็นการเน้นการระบายอากาศที่ไวพิเศษเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครที่ตื่นเต้นอยู่ให้กดมาก่อนที่1440นะคะคุณผู้ชมใกล้หมดแล้วกับโปรโมชั่นวันนี้ที่จัดให้990
อา ค่ะ
บาทได้สีเนื้อแบบนี้6ตัวสีดำอีก6ตัวจากราคารวมทั้งหมด12ตัวเนี่ยคือ 4,680 บาทวันนี้ซื้อที่นี่ตอนนี้ด่วนๆเลยนะคะกดมาเลยเหลือ990
ค่ะ
บาทเท่านั้นเฉลี่ยแล้วจากตัวละ390จะเหลือแค่ตัวละ82 บาท 50 สตางค์ย้ำว่าของแท้จากซาบีน่าและเป็น free size โทรด่วน1440ส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
โปรดีมากคุณผู้ชมรีบโทรนะคะขอบคุณคุณแยมมากค่
ขอบพระคุณนะค
ขอบคุณมากเลย
ะ
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ซาบีน่าของแท้ราคาดีขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ
พลาดไม่ได้จริงๆราคาดีมากค่ะ แต่วันนี้ค่ะบุชเขาพาเราขึ้นเหนือไปจังหวัดแพร่ค่ะ
อืม
วันนี้จะพาไปชิมอะไรไปดูกันเลยค่ะ
แซบ from แพร่กับบุชเลอชาน สวัสดีจากเมืองแพร่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่าครับ ร้านแรกนะครับ ผมอยู่ที่ร้านข้าวซอยเจ๊เล็ก อยากจะบอกเลยว่าข้าวซอยเมืองแพร่เนี่ยอร่อยเด็ดเข้มข้น ข้าวซอยของเขานี่มีให้เลือกทั้งหมูและไก่เลยนะครับ ผมสั่งเป็นไก่ไปทุกคน อยากให้ดูสีสันความเข้มข้นของน้ำซุปของเขาครับ แต่บีบมะนาวลงไปเนี่ยคือจะพอดีเลยฮะ และอาหารเมืองแป้ถูกมากเลยเจ้า เมนูข้าวซอยเริ่มต้นที่ 40 บาทครับ ต้องมาลอง และที่ผมอยากแนะนำทุกคนห้ามพลาดจริงๆเลยนะ คือเมนูราดหน้าเส้นทอดของเขา เขาเป็นเส้นทอดกรอบครับผม ทอดกรอบๆแล้วก็ราดด้วยน้ำราดหน้าทุกคน เวลาทานแล้วนะมันรสชาติดีมาก ตัวเส้นทอดไม่อมน้ำมันเลยครับ เวลาทานรสสัมผัสดีมาก จานนี้ 50 บาทเองครับ ใครอยากมาสัมผัสความฟินแบบผมนะ มากันได้ที่ข้าวซอยเจเล็กประตูชัย อยู่ในตัวเมืองแพร่นี่เองครับ ทานของคาวเสร็จไปแล้วก็ต้องตามด้วยกาแฟแล้วก็ของหวานสักหน่อยครับ ผมอยู่ที่เลอกองเก่าคาเฟ่เดอะปารีสเขาเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟขนมหวานที่เก๋มากเลยครับ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นบ้านเรือนไทย 2 ชั้นตกแต่งสไตล์ล้านนา แต่พอเดินขึ้นไปที่ชั้น 2 โซนที่นั่งเนี่ยจะมีกลิ่นอายความเป็นตะวันตก ได้บรรยากาศเหมือนไปจิบกาแฟที่คาเฟ่ในปารีสเลยครับ และเขาก็ผสมกลิ่นอายความเป็นเมืองแพร่ไว้ด้วยน่ารักสุดๆ และผมแวะไปดูที่ตู้ขนมอบน่าทานมากๆเลยครับ ทุกชิ้นเนี่ยมีความเป็นฝรั่งเศสแท้ๆเลยฮะ
และตอนนี้ผมก็อยู่ที่คาเฟ่เลอกองเก่าครับ เป็นคาเฟ่สไตล์เรือนไทยที่ renovate ใหม่ให้มีความเป็นยุโรป มาดูเมนูกันดีกว่าครับผม
แน่นอนครับคาเฟ่สไตล์ปารีสแบบนี้ผมก็ต้องสั่งครัวซองกับขนมแมนดาลีนมาทาน ครัวซองที่ผมสั่งนะครับเป็นครัวซองอัลมอนด์คาราเมล จะมีความหวานกลมกล่อมหอมมันจากตัวอัลมอนด์เนื้อแป้งครัวซองนี่คือดีมากเลยครับ หอมเนยชุ่มฉ่ำสุดๆ เมนูต่อไปคือขนมอบทรงเปลือกหอยเมดาเลนที่หอมกลิ่นเลมอนสุดๆครับ จิบพร้อมกาแฟหรือชานี่คือจะฟินมาก และผมขอปิดท้ายด้วยขนมมาการองครับ ที่ร้านมีหลากหลายรสชาติ เป็นต้นตำรับสไตล์ฝรั่งเศสแท้ๆเลยครับ เอาเป็นว่าผมขอตัวไป enjoy กับคาเฟ่นี้ก่อนนะครับ คราวหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อรอติดตามครับผม
โอ้โฮ น่ากินทั้งนั้นเลยอะ ตอนแรกคิดว่าจะจบที่ข้าวซอยแล้วนะ ตบท้ายของหวานอีกอะคุณผู้ชม
ไม่จบไม่มีจบคนนี้
ถูกต้อง
เออ
ผู้โชคดีวันนี้ค่ะคุณสุพรรณิกาค่ะ
ครับ
นี่เลยค่ะ และวิธีลุ้นรับของรางวัลง่ายๆนะคะ อย่าลืมสแกน QR Code เข้ามา ส่งชื่อนามสกุล เบอร์โทร ชื่ออยู่ในนี้ จับได้ชื่อใครถ้ารับสายนะ รับของรางวัลไปเลย แล้วเราก็ไม่ใช่มิจฉาชีพด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้องต้องบอกเลยนะฮะว่าโทรไปถึงปุ๊บแค่รับสายรับของรางวัลเลย ไม่เสียค่าส่ง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย
อะไรเลยอะ
ในรายการเราฟรีครับผม
ที่เราต้องย้ำกันทุกวันอย่างนี้เพราะว่าคือเราเข้าใจคุณผู้ชมว่าบางทีก็กังวลเพราะเราเองก็เคยมีเหมือนกันอ้าวมีรับ
รับสายแล้ว
รับสาย
สายแล้ว
ด้วย
แล้ว
สวัสดีค่ะคุณสุพรรณิกาค่ะโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
อ๋อค่ะ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
ตอนนี้
กรุงเทพส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าวันนี้เป็นผู้โชคดีรับไปเลยค่ะเตาอเนกประสงค์
กรุงเทพ
3 in 1 จากสมาร์ทโฮม
เย
ยินดีด้วยนะค
ขอบคุณค่ะ
้
ะ
ค่ะพี่ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้านเลยเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะอะ
และ
และวันพรุ่งนี้เนาะติดตามชมเลยแซ่บเช็คอินค่ะโอ้โฮ
โอ้โหคุณแม่
ต้อนรับวันแม่
พิธีกร ถูกต้องเราพาคุณแม่ไปเที่ยวที่ไหนบ้างเนี่ย
โอ้โห โอ้โหนี่โอ้โหเป็นภาพที่เห็นได้ยาก
โอ้โฮปกติไม่กอดแม่เลยใช่ไหม
ไม่เคยทำ ไม่เคยเลยนี่ได้ครั้งแรกเลย
มีเมนูสำหรับคุณแม่ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่วุฒิจะทำเมนูอะไร
โอ้โหภาพนี้ก็เห็นยากเหมือนกัน
ไม่ยากฉันกอดทุกวัน
อ๋อ โอเคโอเค <chuckles>
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามชมเลยนะ
โอ้โฮ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเย็นนี้ค่ะละครยังมีเหมือนเดิมนะคะกับเรื่องนรสิงห์2ตอนสุดท้ายแล้วด้วยนะแล้วก็ช่วงค่ำมาตาลดาค่ะ
ผม ใช่
ค่ะ วันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะ
ครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ับ
พลาซ่า